ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่เจ็ดทะเลหลวนมั่วตอนที่สามร้อยสิบสามเช้าวันถัดมาขณะแสงตะวันเนี่ยสาดส่องผ่านชั้นเมฆนั้น ร่างร่างหนึ่งเนี่ยก็พุ่งออกมาจากบริเวณที่พักของตระกูลกู่จากนั้นก็เร่งความเร็วจนถึงขีดสุดออกจากเกาะไป ที่พักตระกูลกู่กูโซนั้นมองร่างที่หายไปด้วยความรวดเร็ว พร้อมกับพึมพำกับตัวเองสหายน้อยหลินตงเจ้าประมาทเกินไปแล้วจริงๆ เขาระวังตัวอยู่ตลอดดูเหมือนว่าเขาจะใคร่ครวญอย่างดีแล้วถึงได้ทำแบบนี้เจ้าค่ะกูเหมิงชีเนี่ยออกความเห็น มารเฒ่ากระดูกเป็นถึงจอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับสื่อเฉียนไม่ว่าตัวหลินตงจะงัดกลยุทธ์อะไรออกมาใช้อย่าบอกนะว่าเขาสู้กับอีกฝ่ายได้จริงๆ กูโซเนี่ยลองคิดดูกูเหมิงชีก็เงียบไปก่อนนางจะพูดว่าเรื่องนั้นใครจะไปรู้ล่ะอ่าในสุดมันก็ทนต่อไปไม่ได้แล้ว มารเฒ่ากระดูกที่กำลังพูดคุยกับผู้อาวุโสตระกูลเว่ยนั้น ก็เงยหน้ามองไปยังทิศทางที่หลินตงหายไป พร้อมกับรอยยิ้มและความเยือกเย็นอาจารย์ไอ้บ้านั้นหนีไปแล้วหรือ ด้านหลังเนี่ยทางด้านของเฉินลั่วเองก็ยิ้มใช่ มารเฒ่ากระดูกพยักหน้า ยืนพร้อมกับไม้เท้าเจ้าอยู่ที่นี่ข้าจะออกไปกำจัดไอ้บ้านั่นก่อน ฮ่าฮ่าถ้างั้นเราจะรอฟังข่าวดีอยู่ที่นี่ผู้อาวุโสตระกูลเว่ยพูดหลินตงทำให้ตระกูลเว่ยเสียหน้ามากในช่วงศึกชุมนุมวรยุทธ์เขาเองก็รู้สึกดีเมื่อรู้ว่าหลินตงกำลังจะตายเขาเป็นแค่จอมยุทธที่เพิ่งโตเท่านั้นมารเฒ่ากระดูกออกความเห็นไม่พูดเยอะเขาสะบัดไม้เท้าทีหนึ่งลำแสงก็พุ่งออกไปจากนั้นก็ตรงไปยังทิศทางที่หลินตงหนี เฉินลั่วกับเว่ยเจิ้นก็มองร่างมารเฒ่ากระดูกอดไม่ได้จะยิ้มพร้อมแววเยาะเย้ยหากหลินตงวางแผนจะซ่อนตัวในเกาะวูหุยก็จะเป็นปัญหาไม่น้อยการหนีไปของหลินตงไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายในสายตาพวกเขา ร่างแสงเหาะเหินผ่านทะเลกว้างใหญ่ด้วยความเร็วและวิธีการบินของเขาทำให้น้ำทะเลกระจายออก ร่างแสงนี้คือตัวหลินตงที่เพิ่งออกจากเกาะวูหุยตอนนี้ปีกมังกรมรกตเทวะสยายออกมาเห็นชัดว่าเขาเร่งความเร็วจึงถึงขีดสุด ไอ้น้ำเค็มโชยมาเลยทำให้เสื้อผ้านั้นปลิวสะบัด เขาเบนสายตามองมหาสมุทรไร้ขอบเขตนั้นทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมใช่จิตวิญญาณหินสืบทอดพูดขึ้นแต่น้ำเสียงปรากฏความตื่นเต้น หินสืบทอดเจ้ามีชื่อไหมตัวหลินตงถาม ชื่อหรือ จิตวิญญาณหินสืบทอดเนี่ยอึ้งไปและบอกว่าเจ้าของคนก่อนเรียกข้าว่าเหยียนเหยียนงั้นหรือ โอเคหลินตงก็พยักหน้าดวงตาหลินตงมองด้านหลังนั้นความรู้สึกกล้าหาญผุดขึ้นถ้าเขาอยู่ในขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับสื่อเฉียนตราบใดที่ผีเฒ่ากล้าไล่ตามเขาเขาจะทำให้มันต้องจ่ายราคาที่สูงลิ่ว มีเกาะร้างอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งหน้าไปที่นั่นเราห่างออกมาจากเกาะวูคุยมากแล้วเหยียนเตือนขึ้น อีกอย่างหนึ่งมารเฒ่ากระดูกนั่นตามมาแล้วมันคงตามเจ้าทันในอีกหนึ่งชั่วโมงได้ ตัวหลินตงพยักหน้า กับคือปีกมังกรมรกตทันทีทันใดนั้นเสียงมังกรคำรามก็ดังแสงสีเขียวอาไปทั่วร่างเขาเปลี่ยนไปลำแสงพุ่งผ่านท้องฟ้า ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วที่น่าตกใจการเดินทางนี้ใช้เวลาอีกราวสิบนาที ก่อนที่เกาะแห่งหนึ่งจะปรากฏต่อสายตาหลินตงน่านน้ำที่ไกลออกไปแต่เกาะแห่งนี้ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เห็นชัดว่าเป็นเกาะร้าง ตัวหลินตงก็กวาดมองทั่วเกาะทันใดนั้นเขาโผล่บนยอดเขาจากนั้นก็นั่งลงสูดหายใจทว่าเศษเสี้ยวความตื่นเต้นกลับปรากฏเขาพลิกมือทีหนึ่งหม้อการเผาฟ้าปรากฏแสงสีแดงก็ฉายวาบขึ้น มารเฒ่ากระดูกแม้แต่สามประมุขแห่งสำนักยวนเหมิงยังเอาชีวิตข้าไม่ได้เจ้าเป็นแค่จอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับสื่อเฉียนจะทำอะไรได้ในเมื่อแกต้องการจะสู้ข้าก็จะสู้จนกว่าจะตายกันไปข้าง ตัวหลินตงมองไปยังท้องฟ้านั้นด้วยแววตาที่โหดเหี้ยม การรอคอยนี้ใช้เวลาประมาณสิบนาที จากนั้นเสียงเท้าลมก็ดังขึ้น ตัวหลินตงก็เงยหน้าแสงสีเทานั้นสะท้อนในดวงตา ในสุดก็พุ่งผ่านอากาศยืนอยู่บนท้องฟ้าเหนือเกาะ เมื่อแสงสลายตัวเผยเห็นชายชราถือไม้เท้ากระโหลกขาว นั่นคือมารเฒ่ากระดูก มารเฒ่ากระดูกนั้นยืนอยู่บนท้องฟ้าโดยแววตาเยาะเย้ยยามที่มอหลินตง จากนั้นก็พูดว่า เจ้าเลือกที่ฝังศพตัวเองได้ดีทีเดียว ตัวหลินตงกับถอนหายใจทีหนึ่งแสงสีแดงเข้มก็พุ่งออกมาไอ้ผีเฒ่าข้าเลือกที่นี่ให้แกตั้งหากหม้อการเผาฟ้าในมือหลินตงขยายใหญ่ขึ้น เปลี่ยนเป็นหม้อขนาดใหญ่ราวพันศอกลอยเหนืออากาศคลื่นพลังที่น่าตกใจปรากฏออกมา หม้อการลอยตัวแสงส่องประกายราวกับเปลวเพลิงร้อนแรงทำให้อากาศโดยรอบในเกิดอาการบิดเบี้ยว อาวุธล้ำฟ้าขั้นปานพิสูจน์ ดวงตาของมารเฒ่ากระดูกนั้นเหลือบมองหม้อกันเผาฟ้าและพูดว่าข้าก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเจ้าถึงกล้าออกจากเกาะวูคุย วางแผนจะใช้อาวุธล้ำฟ้าปกป้องตัวเองแต่เจ้าอ่อนเกินไปละหากจะหยุดข้าได้ของพันนี้ จะได้รู้ว่าข้าอ่อนไหมก็ตอนสู้กัน หลินตงกับพูดขึ้นไอ้บ้าไม่เจียมกะลาหัวแกคิดว่ามีสิทธิ์ทำกลางต่อหน้าชายชราคนนี้เพราะเอาชนะเซินถูเจี้ยนได้งั้นหรือก็ดีข้าจะถือโอกาสสั่งสอนแกในฐานะผู้อาวุโสก่อนที่แกจะปีกกล้าขาแข็งมากขึ้น เป็นเรื่องดีหากรู้จักอ่อนน้อมในทะเลหลวนมั่วท่าทีโอหังจะทำให้แกไม่รู้ว่าตายเพราะอะไร แววเยือกเย็นปรากฏในดวงตามารเฒ่ากระดูกขณะพูด สั่งสอนข้าข้าว่าเจ้าไม่มีคุณสมบัติพอหรอกไอ้แก่ ไอ้ปากร้ายแกรนหาที่ตายเพิงความแค้นปรากฏในดวงตามารเฒ่ากระดูก จิตสังหารพุ่งออกมา ทันใดนั้นเขาก้าวเท้าออกมาคลื่นหยวนพันผวนยิ่งใหญ่ปะทุขึ้น ภายใต้คลื่นพลังนี้ คลื่นสูงขนาดพันศอกก่อตัวราวกับท้องทะเล แต่รินตงก็ไม่มีท่าทีว่าจะหวาดกลัว เขาลงมือโจมตีก่อนกระบวนท่าในมือเปลี่ยนแสงสว่างพวยพุ่งออกจากหม้อการเผาฟ้า ปากหม้อถูกเปิดออกพร้อมเปลวเพลิงมหึมาครอบคลุมร่างของมารเฒ่ากระดูก แรงดึงดูดนั้นพุ่งผ่านออกมาพยายามดูดร่างอีกฝ่ายไว้ จะดูดฆ่าเข้าไปไม่ง่ายนักหรอก มารเฒ่ากระดูกเยาะเย้ยเมื่อรู้สึกถึงแรงดึงดูด แม้เขาจะไม่กลัวทักษะของหลินตงแต่เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์รู้ดีว่าต้องเป็นปัญหาแน่หากถูกดูดเข้าไปในหม้อการเผาฟ้า เป็นปัญหาที่เขาไม่ต้องการสร้างโดยไม่จำเป็น เขาโบกมือทีนึงคลื่นหยวนมหาศาลก็ปรากฏราวกับคลื่นทะเลสกัดแรงดึงดูดไว้ สีหน้าหลินตงไม่เปลี่ยนความคิดหนึ่งก็ปรากฏเสาน้ำดันตัวจากผิวทะเลเบื้องล่างเวลาเดียวกันเงาดำปรากฏตัวเป็นวิญญาณพุ่งไปหามารเฒ่ากระดูก โอ้คุณเงา แกกล้าใช้ขุนเงาพันนี้แกไม่กลัวขายหน้าด้วยหรือนี่ เหตุการณ์ที่เกิดท้ายมารเฒ่ากระดูกเนี่ยอึ้งพร้อมกับแววดูถูก หลังจากที่เห็นชัดเจนว่านั่นคืออะไร เงาดำนี้คือหุ่นเงามารตัวสุดท้ายที่หลินตงถือครอง แต่ขุมพลังเทียบเท่ากับระดับเซิ่งเฉียน ความแข็งแกร่งไม่มีอันตรายใดต่อมารเฒ่ากระดูก แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจากขุนเงา ระเบิด ขุนเงามารก็พุ่งเข้าหามารเฒ่ากระดูกด้วยความเร็วความคิดบางอย่างก็ปรากฏเข้ามาในใจนั้นเมื่อโจมตีอีกฝ่ายคลื่นพลังป่าเถื่อนและรุนแรงปะทุขึ้นจากขุนเงามาร จากนั้นร่างก็ระเบิด คลื่นดุดันกวาดตัวออกมา การโจมตีบ้าคลั่งไร้การควบคุม ทำให้มารเฒ่ากระดูกต้องถอยไป คลื่นหยวนที่สกัดแรงดึงดูดของหม้อการเผาฟ้าถูกรบกวน ดวงตาหลินตงเปล่งประกายเขาฉวยโอกาสอย่างแม่นยำหม้อการเผาฟ้าพุ่งมาทันทีปากหม้อสีแดงก็สว่างราวกับอสูรกำลังกลืนร่างของมารเฒ่ากระดูกตัวหม้อเนี่ยสั่นสะเทือนรุนแรงหลังจากกลืนร่างของมารเฒ่ากระดูกเข้าไปแล้ว ดูเหมือนอีกฝ่ายจะพยายามทำลายจากภายใน ความคิดบางอย่างปรากฏตัวหลินตงก็พุ่งตามเข้าไปในหม้อกันนั้น เขาเห็นแววตามืดมนของมารเฒ่ากระดูกที่ยืนอยู่ในพื้นดินสีแดงไอ้บ้าแกสั่งให้หุ่นเงาทำลายตัวเองหรือ มารเฒ่ากระดูกมองด้วยความจะกินเลือดกินเนื้อ ถ้าข้าไม่สละบางอย่างข้าก็ทำไม่สำเร็จบางอย่างการกำจัดจอมยุทธขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับสื่อเฉียน ยอมเสียขุนเงาสักตัวนับว่าคุ้มค่ามากหน้าด้านโอ้อวดจริงๆแกคิดว่าจะดักข้าได้เพราะดูดเข้ามาในอาวุธล้ำฟ้านี้นะหรือ ดวงตามารเฒ่ากระดูกเยือกเย็น ทันใดนั้นเขาก้าวเท้าภาพซ้อนมากมายปรากฏ พร้อมกันนั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้าหลินตงราวกับวิญญาณ ฝ่ามือที่อัดแน่นด้วยพลังนั้นตบเข้าไปที่หน้าอกของหลินตง มิติรอบตัวหลินตงเนี่ยบิดเบี้ยว แสงสีแดงพุ่งออกมากลายเป็นเกาะแสงแม้เกาะจะแตกแต่กระบวนท่าเดียวของมารเฒ่ากระดูกตัวหลินตงก็สามารถหลบได้ภายในเวลาสั้นๆตัวเขาได้รับการปกป้องอย่างดีภายในหม้อกันเผาฟ้าเมื่ออยู่ภายในนี้ เป็นหนทางเดียวที่เขาสามารถต่อสู้กับมารเฒ่ากระดูกได้ เพื่อจะยื้อเวลาและหาโอกาสใช้กระบวนท่าไม้ตาย มารเฒ่ากระดูกกระตุกแขนทีหนึ่งหลังจากโจมตีพลาด ไม้เท้ากระดูกขาวในมือนั้นเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวดูราวกับผ่าขั้วมิติขณะพุ่งไปที่หัวของหลินตง ร่างหลินตงถอยหลัง เขากำมือแน่นต้นไม้สีดำปรากฏจากนั้นคลื่นหยวนก็ไหลลงมาเขาโบกมือทีหนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีดำพุ่งออกไปปะทะกับแสงสีขาว เสียงโลหะกระทบกันสะท้อนทั่วฟ้า กลายเป็นสะเก็ดสีดำ ต้นไม้สีดำในมือนั้นล่วงหล่นอย่างไร้พลังทว่าไม้เท้ากระดูกก็เปลี่ยนวิถีปักลงดินเกิดรอยแยกมากมายไอ้เจ้าเล่ห์ดวงตามารเฒ่ากระดูกมืดมนหลินตงฉลาดแกมโกงซ้ำยังไม่คิดจะสู้ซึ่งหน้าเนื่องจากทราบถึงช่องว่างระหว่างพลังเขาจึงเลือกจะหลีกเลี่ยงอย่างชาญฉลาด แต่ความเร็วของแกจะสู้ข้าได้หรือ ใบหน้าของมารเฒ่ากระดูกเนี่ยมืดมน ทันใดนั้นเส้นพลังสีเทาก็ลุกฮือออกมาพลังสีเทาโอบล้อมร่างเอาไว้ทำให้ร่างดูผ้าเรือนไป ตัวหลินตงมองความเปลี่ยนแปลงนั้นของมารเฒ่ากระดูกความรู้สึกอันตรายปรากฏเขาไม่มีเวลาจะพิจารณารีบถอยหลังกลับด้วยความเร็ว จังหวะที่ตัวหลินตงเนี่ยเคลื่อนไหว มารเฒ่ากระดูกก็ก้าวออกมาพลังสีเทาก็ปรากฏ เขาพุ่งผ่านมิติปรากฏตัวตรงหน้าหลินตงทันใดนั้นรอยยิ้มบางอย่างก็เผยขึ้น นิ้วทั้งห้านั้นงอเข้าหากัน ไอพลังสีเทาเบาบางก่อตัวขึ้น จากนั้น ก็เจาะทะลุที่ว่างราวกับกรงเล็บคูดคว้าตัวหลินตงไว้ จังหวะนั้นรอยแตกก็ก่อตัวขึ้นหลังจากที่มารเฒ่ากระดูกจับมือเขาบางสิ่งนี้เห็นชัดว่าพลังของชายชาราน่ากลัว ผนึกมังกรมรกตเทวะสีหน้าหลินตงเปลี่ยนไปเขาไม่ลังเลเลยเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของมารเฒ่ากระดูก แสงสีเขียวพุ่งออกลวดลายมังกรสิบตัวก็พุ่งออกจากร่างเขา ในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นหมัดมังกรยักษ์ คลื่นที่น่ากลัวนั้นกระเพื่อมออกมาจากท้องฟ้า ดุเดือดเมื่อพลังงานสองสายปะทะกันผนึกมังกรที่สร้างจากลวดลายมังกรมรกตทั้งสิบ ก็สลายทันทีร่างของหลินตงลอยไปข้างหน้าในที่สุด ก็ร่วงลงบนพื้นดูน่าสังเวชเสียงกากดังขึ้นดูราวกับเขาถูกเขย่าอย่างแรง แกกันกรงเล็บข้าไว้ได้งั้นหรือไอ้บ้าภูมิใจซะหาต้องตายในวันนี้ ความตกใจฉายชัดในใบหน้าของมารเฒ่ากระดูกหลังจากเห็นหลินตงรับแรงปะทะได้ พลังเขาเหนือกว่าหลินตงหลายขุมลืมจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นต้นไปได้เลยแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นกลางยังได้รับบาดเจ็บสาหัส และถูกฆ่าตายด้วยกรงเล็บนี้ ไอเด็กบ้าวันนี้แกตายแน่ไออำมหิตในดวงตามารเฒ่ากระดูกปรากฏตัวหลินตงมีขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นต้นแต่กลับมีพลังยุทธถึงระดับนี้ นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรับมือกับหลินตงไม่ได้หากอีกฝ่ายพัฒนาขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นกลางหรือขั้นปลายแล้วหรอก ภัยคุกคามทรงพลังแบบนี้ปล่อยให้มีชีวิตต่อไปไม่ได้ มารเฒ่ากระดูกนั้นหยุดลังเลเมื่อความคิดเกิดขึ้นล่างพุ่งผ่านท้องฟ้าก่อนจะตรงไปหาหลินตง ไอ้แก่ข้าจะทำให้แกซึ้งกับรสชาติของหม้อกันเผาฟ้าตอนนี้แหละ ตวนเพลิงฟ้าตัวหลินตงเนี่ยเงยหน้าจ้องมองมารเฒ่ากระดูกนั้นสีหน้าเกรี้ยวกราดปรากฏขึ้นทันใดนั้นเขาก้มลงกระแทกสองมือเข้ากับพื้น ผืนดินเกิดการโยกคอนฝ่ามือตบลงไปจากพื้นนั้น ลำแสงสีแดงสว่างออกมาเปลี่ยนเป็นโซ่ยักษ์สีแดง พันรอบตัวร่างสีเทาที่กำลังพุ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็ว โซ่สีแดงนั้นพุ่งขึ้นมาบนฟ้าราวกับมังกรจากนั้นก็พันรอบลำแสงสีเทาเหมือนจะปกคลุมทั่วท้องฟ้า เหตุการณ์พลิกผันทำให้มารเฒ่ากระดูกอึ้ง แต่จากนั้นเขาเองก็หัวเราะมือทั้งคู่กางออกเป็นกรงเล็บตวัดลงมาเต็มแรง ลำแสงสีดำนับสิบกวาดออกมาตัดโซ่สีแดง ที่ล้อมรอบออกเป็นท่อนๆแววตาหลินตงเยือกเย็นมือทั้งคู่ตบลงบนพื้นคลื่นหยวนทรงพลังลูกแล้วลูกเล่าพวยพุ่งออกมายังต่อเนื่องทันใดนั้นพื้นดินก็พุ่งผ่านปรากฏรอยแตกออกไป โซ่สีแดงสดจำนวนนับไม่ถ้วนยังคงพุ่งออกมาจากใต้ดินแบบไม่หยุดโจมตีมารเฒ่ากระดูกจากทุกทิศทางเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของหลินตงมารเฒ่ากระดูกที่ยืนอยู่บนฟ้านั้นแรงพลังจากกรงเล็บก็อัดแน่นเต็มท้องฟ้าไม่มีโซ่แม้แต่เส้นเดียวที่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ แกคิดจะจับตัวข้าด้วยของพันนี้ ฝันเฟื่องไปแล้ว มารเฒ่ากระดูกเย้ยหยันตัวหลินตง ตัวหลินตงก็ไม่ได้ใส่ใจความคิดบางอย่างเนี่ยเข้ามาพร้อมกับโซ่สีแดงสดนับสิบพุ่งขึ้นจากพื้นดินและโจมตีที่มารเฒ่ากระดูกด้วยความเร็วเหมือนเดิมเปล่าประโยชน์มารเฒ่ากระดูกเวียงกรงเล็บ ลมกันโชกตัดโซ่เหล่านั้นทว่ากลับมีรอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลินตงเมื่อโซ่ถูกตัด โซ่เส้นเล็กนับสิบก็พุ่งออกมา จากรอยตัดนั้นจากนั้นก็เลื้อยผ่านอากาศราวกับอสรพิษ ลัดรอบร่างแขนขาของมารเฒ่ากระดูกแตกซะ ดวงตามารเฒ่ากระดูกเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น คลื่นหยวนมหาศาลปะทุขึ้นเพื่อสลายโซ่ตัวนั้น แต่มารเฒ่ากระดูกไม่สามารถทำลายได้อย่างง่ายดายเหมือนกับครั้งก่อนขณะขึ้นหยวนของเขาพุ่งสูง มีแสงสีดำเนี่ยลอยมาจากโซ่นั้นแม้โซ่จะถูกดึงจนเกิดเสียงแต่ยังคงพันรอบร่างมารเฒ่ากระดูกอย่างแน่นหนาโดยไม่ให้มารเฒ่ากระดูกนั้นหนีไปได้ อะไรเนี่ยเมื่อหลบไม่ได้มารเฒ่ากระดูกก็มีแต่สีหน้าเปลี่ยนไป ดวงตาฉายแววไม่อยากเชื่อเขาคิดไม่ออกเลยว่าตนเองจะไม่สามารถเดี้ยวหลุดออกจากโซ่โลหะ ที่เล็กจ้อยพวกนี้ได้ด้วยความแข็งแกร่ง ไอ้แก่ ดูเหมือนว่าแกจะประมาทไปหน่อยนะ ตัวหลินตงมองมารเฒ่ากระดูกนั้นด้วยความดูถูกหลังจากถูกโซ่สีดำมัดไว้ พลังกลืนกินซ่อนอยู่ในโซ่นั้นโซ่สีดำนี้จึงแข็งแกร่งมากกว่าโซ่สีแดงก่อนหน้าแม้มารเฒ่ากระดูกจะทรงพลังแต่ยังต้องใช้ความพยายามมากในการหลบหนี ไอเด็กเวรยังเร็วไปจะดีใจถึงข้าจะเคลื่อนไหวไม่ได้แต่ก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยที่จะฆ่าแก มารเฒ่ากระดูกนั้นจ้องมองหลินตงด้วยแววตาโหดเหี้ยมทันใดนั้นเท้าเขาก็ทืบทีหนึ่งเสาพลังงานหยวนก็พุ่งออกมาฟาดใส่ร่างหลินตง โซ่สีแดงสดบนท้องฟ้าก็กลายเป็นตาข่ายยักษ์เหนือร่างหลินตงเวลาเดียวกัน ก็รับแรงจากเสาพลังหยวนไว้ไอ้ผีแก่ถ้าแกเล่นเสร็จแล้วลองของที่ข้าเตรียมไว้ให้สักหน่อยกันแล้วกัน โซ่สีแดงขาดออกจากกัน ตัวหลินตงเงยหน้ามองมารเฒ่ากระดูกพร้อมกับรอยยิ้มสามหาว ตัวมารเฒ่ากระดูกนั้นจ้องมองหลินตงอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัว ไม่ทราบเพราะอะไรความรู้สึกอึดอัดเริ่มปรากฏขึ้นแล้ว แผนการทั้งหมดของหลินตงวันนี้เหมือนจะเริ่มเดินไปตามทางที่ขีดเอาไว้ตัวหลินตงกลับไม่พูดอะไรให้มากความไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เขาจะขังตาเฒ่านี่ไว้ได้และนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะปล่อยกระบวนท่าไม้ตาย จังหวะนั้น ตัวหลินตงเนี่ยกำหมัดแน่นป้ายสีแดงราวกับเปลวเพลิงปรากฏนี่คือป้ายศิราเทพไฟ ดวงตาหลินตงร้อนแรงเมื่อจ้องมองป้ายนั้น ความคิดบางอย่างก็ไหลเข้าไปในป้าย เส้นสายเปลวเพลิงสีแดงก็ปรากฏ มิติโดยรอบก็บิดเบี้ยวเมื่อเปลวไฟเริ่มแผดเผาอุณหภูมิร้อนระอุปลดปล่อยออกมาส่งผลให้คลื่นหยวนโดยรอบเดือดพล่าน นี่ มารเฒ่ากระดูกมองป้ายโบราณนั้นพร้อมกับสีหน้าเปลี่ยนไป เปลวไฟพุ่งผ่านจากในป้ายนั้นแม้แต่เขายังรู้สึกถึงความน่ากลัว อ่ะ เลือดคำหนึ่งที่เจือคลื่นหยวนบริสุทธิ์พ่นออกจากปาก ในสุด ก็พรมลงบนป้ายศิลาเทพไฟเวลาเดียวกันคลื่นหยวนในร่างเนี่ยก็พุ่งออกมาและเพิ่มเติมเข้าไป ใบหน้าหลินตงตอนนี้ซีดมากรัศมีพลังอ่อนลง ชัดว่าการใช้ป้ายศิลาเทพไฟสู่พลังเกือบจะทั้งหมด แต่เปลวไฟสีแดงสดบนป้ายศิลาเทพไฟกลับมีสีเขียวเข้มตรงข้ามกับผู้ใช้ที่อ่อนแรง ในสุดก็กระจายแสงสีแดงสดราวกับโลหิต ศรไฟผ่านฟ้าดิน ดวงตาหลินตงเนี่ยสาดไอร้อนเมื่อมองป้ายโบราณที่กำลังลุกโชติช่วงด้วยเปลวเพลิงสีเลือดกระบวนท่าบนมือเขาเปลี่ยนไปพร้อมกับเสียงบางอย่าง พูดจบเปลวเพลิงสีเลือดก็พวยพุ่งจากป้ายศิลาเทพไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นลูกศรยาวสีแดง ลูกศรมีความยาวราวสิบศอก หรือมากกว่านั้นขณะเปลวไฟพวยพุ่งออกมา ที่หยดลงมาอย่างต่อเนื่องเมื่อเปลวไฟนั้นเต้นละลิกคลื่นพลังทำลายล้างก็กวาดออกมาอย่างต่อเนื่อง แม้แต่ม่านตาของมารเฒ่ากระดูกยังหดเกร็งเมื่อเจอกับคลื่นพลังนี้ความหวาดผวาฉายชัดออกมาจากส่วนลึกเขาไม่เคยคิดมาก่อนและคิดไม่ออกจริงๆว่าตัวของเด็กคนนี้จะสามารถใช้พลังโจมตีที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ ตัวหลินตงเหลือบมองมารเฒ่ากระดูกที่มีสีหน้าเปลี่ยนไป ขณะสีหน้าโหดเหี้ยมนั้นผุดขึ้นมาจากใบหน้าที่ขาวซีด จากนั้นเขาก็ทำการง้างธนู แววตาเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น ทันทีที่ตัวหลินตงปล่อยนิ้วลูกศรยาวที่มีเปลวเพลิงพวยพุ่งก็ส่งเสียงแสบแก้วหูแม้มิติยังถูกทำลายอย่างรุนแรงจากลูกศรสีแดงนั้นและดูราวกับจะทะลุผ่านทุกสิ่งที่กีดขวางเล็งเป้าไปที่หัวของมารเฒ่ากระดูก เส้นขนบนล่างของมารเฒ่ากระดูกลุกชัน แววหวาดผวาฉายบนใบหน้าคลื่นด่วนมหาศาลกวาดออกมา ครั้งนี้เขาสามารถทำลายโซ่สีดำที่ตึงร่างไว้ได้ โดยไม่ลังเลเขารีบถอยไปข้างหลังเนื่องจากเขาสัมผัสได้ถึงไอแห่งความตายจากลูกศรสีแดงนั้น ข้าว่าสายเกินไปแล้วแหละที่แกจะหนีตัวหลินตงกับหัวเราะเมื่อมองมารเฒ่ากระดูกที่เตรียมจะถอยหนีไปนั้น แม้ว่าจะเค้นพลังทั้งหมดที่มีการโจมตีนี้ก็ทำได้เพียงครั้งเดียวยิ่งกว่านั้นเขายังต้องประสบปัญหาสภาวะอ่อนกำลังไประยะหนึ่งหลังจากใช้กระบวนท่านี้หากมารเฒ่ากระดูกยังหลบหนีไปได้ ตัวเขาไม่มีพลังเหลือจะต่อสู้แล้วดังนั้นลูกศรจะต้องไม่พลาดเป้า มือทั้งคู่หลินตงนั้นไล่กระบวนท่าชุดหนึ่งคลื่นจิตมหาศาลก็กวาดออกมา จากนั้นเขาก็พูดว่าหยุด คลื่นพลังลึกลับนั้นแผ่ออกมาทั่วฟ้าจากนั้นมารเฒ่ากระดูกก็ต้องตกตะลึงมาพบว่าร่างในหยุดนิ่ง อากาศหยุดนิ่งเกือบจะจับสัมผัสไม่ได้แต่ก็เกิดขึ้นจริง โดยทั่วไปแล้วไม่มีใครใส่ใจกับเวลาในอึดใจเดียวแต่นั่นนับว่าเป็นเวลาในการลุกคาดแล้ว ลูกศรที่ลุกเป็นเปลวเพลิงนั้นพุ่งทะลุอากาศเข้าใส่ร่างของมารเฒ่ากระดูกอย่างไร้ความปราณีภายใต้ดวงตาที่หวาดกลัวของอีกฝ่าย เปลวไฟเลือดเมื่อคือมาพวยพุ่งปะทะกันทั่วทั้งมิติหม้อการสั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่งโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ